เอาสบายดีย่คำค่ำคำเนาะนี่ฝนตกเสื่อบรรยากาศดีบรรยากาศเย็นๆโซงเนยโซงคำ่ำคำคนกำลังตกลงหน่อยลงมาอยู่ทางสวนบทเราพ่นตกกันบ่เนาะอีต้นทางโ uh huh. ยมพ่อโยมแมล่ลุงเปาอ่ะอยู่ทางเขตสวนบทเฮาที่เขาเฮ็ด ทำการเกษตรท่านจะเฮ็ดให้เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนะครับพ้นปุ๋ยตกเขาก็คือซีโบ่โบมีกินเผ็ดเขตโซนนบุเฮาเนาะมันมาคืออยู่ในเมืองนะถ้าว่าอยู่ในเมืองน้อยฟ้ามันหนาโบให้ตกมดปี๊ดมดสาดพุ่นแลยถ้าสซนนบุษน้อเป็นไปบบได้เนาะเอากะสิภาคเป็นภาษาภาษาพอบรูหรือว่ารูเฮาเนาะเนาะปัจจุบันนี่เสผอันว่ารูเอา บรรยร่งหรือว่ารอเนาะบันช่วยเนาะโปรไหเนาะแซมทายไอเอ้ยเพื่อนตีเนาะสแลกอะมันวิ่ีไม่แห้งนี่ผู้นำประได้สแลกได้เสนอก็ยกย่างกำลังเนียนกำลังเมียนนะใช่เนาะเนียนเป็นเนเนเดเนนาะทางยาวีกาวิลไทยวิลกาวิลบรรนอกหรือว่าวิลสนบทไทยเนาะวิล วิ่งจึงวิ่งโคกให้เราเป็นเมอหน้าสมอนหน้าอย่างเมียจะบ่อนอ่างหมอนในเอาสแลกกับคอกระแสกคนอนเมียอะไรเนาะเทศชนบทถ้าว่าคาดเมียนี่การการตะใช้ตะเนี่ยคือสิฮะค่อยสะดวกมาเลยแล้วเนาะเพราะอาคือทันสมัยคือเขตเมืองยาสนบทให้ในอันจะใส่เป็นธรรมศาสตร์และกลัวนะ แต่ทั้งเมืองอะไรเธอเธอแต่เมืองหรือเมืองหลวงเมืองใหญ่น่ะทาลวาดอร์กาเซ่หรือว่ากาเซ่หรือว่าทาเนียกับไลซายแต่เครื่องปั่นหรือว่าระบบไฟฟ้านำเรือว่าเรืเอิรนว่าน้ำเขื่อนเขื่อนนั่นเขื่อนนี้ก็จะเห็ดเป็นซองลาดูเนาะเรืยวเป็นบาลาดูวะนะดูหายไปทางอินซาบรรมบาลาดูบารืจอบาร์ดูอตตาเนี่ยหมอกหมอบาร์ัตตาหมวกมอบารืจอตบ แต่สเลก็ยาโนก็โซนบดแล้วก็ค่อยค่อยตะค่อยเปาะค่อยสังค่อยซาวิลให้ทาให้หาสังหาสาวมึงสังสังก้วยอดทีแล้วแต่คือสิว่าบ้างมาคือสิยฮัดูนเนาะคือสิยฮัดูนเกินอ่ะคันคือสิบโนานเกินล้อลาวเขามาคือสิบโนานเกินทาเหมือนกันะ ทางไฟฟ้าหรือว่าทางจักปันน้ำปัน,นยังก็คือสิสิได้น้ำเข้าภายในไวๆไวนี่เนาะหร,หรือว่าภายในจิเจ,เจ<อ>้นัยไปรู้ให้ไ,ไปจิเจน <Yes. S 1> ้นัยไปใชเบือ่อหนะดอกเนาะเอาทำในกับ<อ>พ่อโจก,ก่อนเนาะโจช้ำนี่รู้ให้ไปพ่อทำในเป๊ะบายชำในน,นะเนาะเนาะเล็กกระจาอ,อ่า คลิปสุดท้ายเนะน,นีนนะ่ยก็อนุ่นมาภาพไอ้น้องสัมเนเนหรือว่าจัวให้หมือกำลังประดับผ้าเขี่ยมสิเข่เขาจัดงานเขาน่าพั้นซาหรือบบรว่ามุขพั้นซาบวัวแต่มุขพั้นซาอ้าวทำนี้ก่อนเฉพาะเฉพาะทำนี่แล้ว